สวัสดีครับมื้อนี้มาเว้าเรื่องไก่ไข่ครับ ไก่ไข่ที่เลี้ยงกันในบ้านเฮานะครับ มีทั้งเลี้ยงเชิงพาณิชย์แล้วก็ เลี้ยงเชิงเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงไว้กินหลังบ้านครับ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่อง ไก่ไข่ที่เลี้ยง แบบอินทรีย์ครับ เลี้ยงแบบอินทรีย์เลี้ยงแบบออร์แกนิกครับ ไก่ที่ผมว่าเหมาะสำหรับการเลี้ยงแบบอินทรีย์ก็จะเป็นไก่ พวกสายพันธุ์แท้ครับ เพราะว่ามีความ แข็งแรงความต้านทานต่อโรคครับ เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงแบบอินทรีย์นี่ ก็สิงดใช้ยาปฏิชีวนะครับ ถ้าบ่จำเป็นอีหลีก็งดใช้แล้วก็ให้อาหารที่ ตามธรรมชาติครับให้อาหารตามธรรมชาติที่ได้โปรตีนจากธรรมชาติ คือพวก แหนแดงไมโครฟิลล่า พวก ผักเกษตร พวก หญ้าเนเปีย พวกรำข้าว พวกข้าวปลายครับ ที่เราหาได้จากตามธรรมชาติ ที่บ่ต้องเน้นหัวอาหารครับ ส่วน ไก่ไข่ไฮบริด ไฮบริดก็ สามารถเลี้ยงแบบ อินทรีย์แบบออร์แกนิกได้ครับ เลี้ยงได้คือกัน สามารถเลี้ยงได้คือกัน แต่ว่าไก่ไข่ไฮบริดนี่ผมก็ว่าเหมาะสำหรับการเลี้ยงเชิงพาณิชย์ครับ เลี้ยงในกรงจับใส่หัวอาหารครับ เพราะว่าหนึ่งล่ะไก่ไข่อินทรีย์ทำไมไข่ไก่อินทรีย์ทำไม มีมูลค่าสูงคือราคาค่อนข้างสูงคือ มันเฮ็ดยากครับ มันผลิตออกมายาก อย่างไก่ไข่100ตัวจั่งซี้เราเลี้ยงแบบอินทรีย์เพราะว่าเลี้ยงแบบอินทรีย์นี่มันเลี้ยงหลายบ่ได้ มันก็อัตราการให้ไข่ก็สิประมาณสัก 60-70% บางทีอาจจะเป็น 50%ก็ได้ครับ เพราะว่าการได้รับสารอาหารในการบำรุงไข่ของไก่ไข่พวกนี้ก็ มันต้องเป็น 16-18%เนาะครับ 8%นี่ก็ หาจากธรรมชาตินี่ก็ค่อนข้างยาก จาก พวกพืชพวกหญ้าเนเปียพวก ไอ้แหนแดงไมโครฟิลล่าจั่งซี้ครับ มันก็ค่อนข้างยาก แล้วก็โปรตีนอาจจะไม่ถึงถึงบ้างไม่ถึงบ้างครับ ก็เลยเฮ็ดให้การให้ไข่ มันก็สิน้อยลง แต่ว่าถ้าเกิดเราเลี้ยงไก่ไข่สายพันธุ์แท้ครับไก่ไข่สายพันธุ์แท้มันก็สิ ไก่ไข่สายพันธุ์แท้มันก็สิเป็น มีความแข็งแรง ต้านทานต่อโรคครับ ความแข็งแรงต้านทานต่อโรค ที่ผมแนะนำก็ สายที่เพิ่นพัฒนาสายพันธุ์มาที่ กรมปศุสัตว์ที่ศูนย์วิจัยพัฒนาสัตว์ปีก พัฒนาขึ้นมาให้เหมาะสำหรับเลี้ยงแบบปล่อยก็เป็นไก่โรสไทยครับ ไก่โรสไทย หรือคนอื่นอยากได้สวยงามพร้อมก็สิเป็นบราพลีมัธล็อกก็ได้ครับ บราพลีมัธล็อกก็สวยงามคือกันครับ สีลายบาร์ แล้วก็เป็นโรดไอแลนด์เรดก็ดีคือกันครับ แล้วก็ตระกูลไก่ไข่สายพันธุ์แท้คือไก่ไข่อีหลีครับ บ่แม่นไก่ไข่ทวิผสมกะเลกฮอร์นครับ ตระกูลเลกฮอร์นทั้งหลาย เป็นไก่ไข่สายพันธุ์แท้ อย่างพวกไก่บราพลีมัธล็อก ไก่ไอ้โรดไอแลนด์เรด พวกนี้มันเป็นไก่กึ่งไข่กึ่งเนื้อครับ ไก่ทวีผสมก็สามารถเลี้ยงกินไข่ก็ได้ เลี้ยงกินเนื้อก็ได้ อย่างไก่ไอ้เลกฮอร์นฮอนจักรนี่ก็เป็นไก่ไข่สายพันธุ์แท้ ปีหนึ่งก็ให้ไข่ 300 ฟองต่อปี ก็ค่อนข้างให้ไข่ค่อนข้างเยอะครับ แต่มีอย่างหนึ่งคือที่บ้านเฮาบ่มักก็คือเปลือกไข่เขาเป็นสีขาวครับ สำหรับไก่เล็กไข่ของไก่เลกฮอร์นฮอนจักร ไข่สีขาว บ้านเฮานิยมเปลือกไข่เป็นสีน้ำตาล เป็นไก่ไข่สายพันธุ์แท้ สายพันธุ์เดียวครับ คือสายพันธุ์ไก่ไข่เลยครับ บ่แม่นไก่ไข่กึ่งไข่กึ่งเนื้อ หรือไก่ทวีผสมครับ ไก่ทวีผสมกับพวกนี่ อย่างของผมนี่เป็น นี่กำลังเดินมานี่ครับ นี่เป็นตัวผู้ ตัวนี้ก็เป็นออสตราลอป ออสตราลอปก็เป็นไก่ไข่สายพันธุ์แท้ เป็นกึ่งไข่กึ่งเนื้อครับ ตัวค่อนข้างใหญ่ ก็เลี้ยงกินไข่ก็ได้ เลี้ยงกินเนื้อก็ได้ อย่างเลกฮอร์นฮอนจักรนี่ตัวค่อนข้างน้อยครับ ตัวค่อนข้างน้อย ก็เลี้ยงกินไข่โดยตรงเลยล่ะครับ ถ้าเลี้ยงกินเนื้อก็มันตัวค่อนข้างเล็กครับ ค่อนข้างน้อย ตัวนี้เป็นไก่ตัวผู้ครับ นี่ตัวผู้นะครับ อายุ 4 เดือนกว่าแล้วครับ 4 เดือนกว่าแล้ว สำหรับไก่ออสตราลอปครับ ออสตราลอป แล้วก็อยู่บ้านที่สุรินทร์ก็มีไอ้เลกฮอร์น เอ้ย บ่แม่นเลกฮอร์น ไอ้โรสไทยครับ ไก่โรสไทย แล้วก็เป็นไก่บราพลีมัธล็อกสายเยอรมันครับ สายพันธุ์หนึ่งที่อยู่บ้านสุรินทร์ครับ ผมก็เลี้ยงแบบปล่อยครับ ปล่อยให้หากินตามธรรมชาติ ก็ไข่ค่อนข้างดีอยู่ครับ ไข่ค่อนข้างดีอยู่ ไข่ข้างในอาจสิบ่เป็นสีแดง เพราะว่าเฮาบ่ได้ให้กินหัวอาหารก็เป็นสีเหลืองแน่ แต่ว่าคุณภาพของสารอาหารในไข่ก็ค่อนข้างสูงครับ แล้วก็บ่มีสารเจือปน กลางวันก็ปล่อยเขาหากินตามธรรมชาติตอนแลงก็เข้าคอกครับ แล้วก็เขาก็ไข่ ไข่ถ้าเฮาเลี้ยงไปปล่อยก็ต้องตามหาไข่แน่ครับ บางทีเขาก็อาจไปซุกไข่ตามไอ้กอหญ้าตามหยังครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มาเว้าเรื่องไก่ไข่สายพันธุ์แท้ที่เหมาะสำหรับเลี้ยงแบบปล่อย เลี้ยงแบบอินทรีย์ เลี้ยงแบบออร์แกนิกครับ ฟัง นี่ก็เป็นห่านหัวสิงครับ ห่านหัวสิงตัวผู้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไก่บ้าน เดี๋ยวสิเอาไปเข้าคอกแล้วครับ เดี๋ยวไปเข้าคอก ไปเข้ากรงอนุบาล ไฟก่อน กลางวันก็ปล่อย กลางคืนก็ให้อยู่ข้างนอก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ